วันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสกลนครนะครับวันนี้จะพาพี่น้องมารู้จักกับ แปลงเรียนรู้อีกแปลงหนึ่งซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับก็ได้มาประสาน ล่วงหน้าแล้วว่าอยากจะพาท่านผู้มีเกียรติมารู้จักกับแปลงปลูกอินทผลัม ของอำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ มี อยู่ทั่วไปนะครับในพื้นที่จังหวัดสกลนครก็มีพื้นที่ปลูกอยู่หลายร้อยไร่นะครับมีพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ก็หลายคนหลายท่านที่สนใจที่จะอยากจะปลูกแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะปลูกก่อนที่จะภาคราชการจะมาพูดในเรื่องของงานส่งเสริมการเกษตรเรามารู้จักกับเจ้าของสวนซึ่งวันนี้ท่านเป็นกำนัน ขอให้ท่านกำนันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวน เล่าที่ไปที่มาให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบก่อนว่า เริ่มแรกเนี่ยคิดยังไงถึงปลูกอินทผลัม ได้พันธุ์มาจากไหนอะไรต่างๆปลูกเป็นพื้นที่เท่าไหร่อะไรเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำมาแล้วมัน พบ ปัญหาอุปสรรคหรือว่าความสำเร็จตรงไหนเชิญเชิญท่านกำนันให้อธิบายหน่อย
ก่อนก่อนที่จะมาปลูกนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ทำนาเป็นปลูกข้าวนะครับที่นาสูงคือต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
ทำนาก็ไม่ค่อยได้ผลมาศึกษาดูว่าเออถ้าเราปลูกข้าว ถ้าฝนดีบางปีก็ได้ได้ผลผลิตเยอะ แต่ถ้าปีไหนแล้งหรือว่าน้ำไม่ค่อยดีมันก็จะไม่คุ้มค่ามันก็จะขาดทุนนะครับ ก็เลยลองลองดูว่าเออ แถว ภาคใต้ภาคตะวันออกอย่างนี้เขาปลูกผลไม้ปลูกพืชยืนต้นคือมันเป็นที่ เป็นพืชที่ยั่งยืนนะครับคือเราลงทุนหรือปลูกครั้งเดียวเนี่ยเก็บผลผลิตได้หลายปี
ก็ถือว่ายังเป็นใหม่สำหรับพื้นที่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อินทผลัมเป็นพืชใหม่อยู่
ก็เลยว่าอยากจะหาพืชที่ มันแปลกๆนะครับ ก็เลยพอดีมีน้องชายนำเป็นคนนำไปศึกษาดูงานแล้วก็นำพันธุ์อินทผลัมเข้ามา
เอามาจากไหนครับพันพันมาจากไหน
มาจากแลบ จากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็จากประเทศ
ต่างประเทศ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
เอมิเรตส์
ครับ เอามาแล้วก็ เลยลองมาปลูกดูครับ
ครั้งแรกเลยกี่ไร่ครับปลูก
ครั้งแรกก็ปลูกบุกทั้งหมดเลย
สิบสามไร่เลย
ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับ
เต็มพื้นที่
ปลูกอยู่สามร้อยต้นนะครับที่เอามาลง
ครั้งแรกนะ
ครับครั้งแรกแล้วก็มีหลายสายพันธุ์ครับแต่พันธุ์ที่เยอะสุดนี่เป็นพันธุ์บาฮีครับ
บาฮี
เป็นพันธุ์บาฮี
แล้วแล้วเรียนรู้วิธีการ ปฏิบัติดูแลรักษายังไง
เรียนเรียนรู้เนี่ยเราก็ดูจาก YouTube บ้างดูจากเราก็ศึกษามันจะดูแลแบบไหนทำยังไงนะครับแล้วก็ถามเพื่อนถามพี่ถามน้องถามถามในเพื่อนในกลุ่มที่ที่พอรู้ว่าปัญหาอุปสรรคมันมันเป็นเช่นไรแล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับ ปลูกอินทผลัมนี้ ปัญหาที่ที่เราพบนะครับ ก็คือจะมีด้วงชอบนะครับ
ด้วง
ครับ จะจะเป็นด้วง ด้วงไฟนะครับ
สายพันธุ์ที่เราปลูกบาฮีเนาะพันธุ์บาฮีส่วนใหญ่เนาะ
ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์บาฮีครับ
กี่ปีตั้งแต่ปลูกมันถึงให้ผล
ตอนปลูกที่แรกสามปีก็ออกลูกแล้วครับปีนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วครับปีที่หกย่างครับปีที่เจ็ดแล้ว
สามปี ปีนี้เป็นปีที่หก
ครับ
แสดงว่าให้ผลมาแล้วนี่สามปีแล้ว
ให้ผมมาแล้วสามปีปีนี้ก็ผลผลิตเก็บได้เป็นจะเป็นปีที่สี่แล้วครับ
ดูแลรักษายังไงให้ปุ๋ยอะไรยังไงช่วงมันเริ่มให้ผลนี่
แล้วก็ ช่วงให้ผลแล้วก็ที่ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับก็จะมี เป็นขี้วัวขุนนะครับเป็นปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยคอก
เป็นปุ๋ยคอก
ครับ
แล้วก็นำ ปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ด้วยครับ
อ่า ใส่ปุ๋ย ดูแลรักษามันใช้เวลานานไหมตั้งแต่ออกช่อดอกจนสุกเนี่ยต้นสุกแก่เหลืองนี่
ออกออกช่อดอกก็ประมาณเดือนมกราคมครับ
เดือนมกราคม
ก็ใช้เวลาประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนสุก
ครับ หลังจากที่ผสมนะครับ
หลังจากผสม
ครับ
ให้เวลาห้าเดือน
ใช้เวลาห้าเดือน
ก็ลูกอินทผลัมก็สุก
ครับ
ทีนี้พอสุกแล้วยังไงทีนี้ขายยังไง หรือแจก
<laughs> ทั้งขายทั้งแจกครับ
ทั้งขายทั้งแจกอ๋อ
ก็ในการขายนะครับก็มีคนที่เคยมาชิมแล้วติดใจรสชาติ
อ๋อครับ
เขาก็จะบอกต่อนะครับ
อืม
บอกต่อแล้วก็มีคนมาซื้อที่สวนครับ
อ่าครับ
แล้วก็ส่งตาม ออเดอร์ที่สั่งมาครับส่งทั่วประเทศเลยครับ
มีคนสั่ง ครับเราขายยังไงทำมีเพจมี ไลน์มีเฟซ
ครับใช่ครับ
ของท่านกำนัน
ครับ
แล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปนี่เป็นคนรุ่นใหม่นะนี่มีรู้จักใช้เพจใช้อะไรด้วยปัญหาอุปสรรคท่านกำนันบอกว่ามีพวกด้วงใช่ไหม
ครับ
แต่แค่นั้นเอาอยู่ไหม
ก็ช่วงนี้ยังเอาอยู่อยู่ครับ
เอาอยู่
เพราะว่า ถ้าถ้าเจอเราก็จะกำจัดเฉพาะต้นครับ
แสดงว่าก็ต้องหมั่นดูแลรักษาในในแปลง
ครับผมต้องมีคนดูแลตลอดครับต้อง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 ดูตลอดครับ
ต้องมีคนดูแลตลอด
ถ้าต้นไหนผิดปกติหรือใบผิดปกติเราจะดูเป็นพิเศษครับ
เอาราคาขายคนสั่งซื้อเข้ามาทางไลน์ทางเน็ตหรือมาซื้อที่สวน เราขายราคายังไง
ราคาขายตอนนี้นะครับขายกิโลละสี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาท
ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็กิโลแรก
เราค่าส่งก็ต่างหาก
ค่าส่งกิโลแรกก็ห้าสิบบาทครับ
ถ้าอยากได้สี่ร้อยบาทก็เข้ามาซื้อที่สวน
ครับใช่ครับ
แล้วมันมันสถานการณ์ตัวนี้นี่เป็นยังไง
ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ยัง คนก็ยังเป็นโรคระบาดนะครับคนก็ยังกลัวอยู่
โควิดเนาะ
ก็คนยังไม่เข้ามาเยอะนะครับ
คนยังไม่เข้ามาชมสวน
แต่ว่าก็พอได้ขายอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ
ครับแล้วในอนาคตข้างหน้า กรณีท่านกำนันปลูกแล้วอินทผลัมสุกแล้ว ก็ขายจำหน่ายที่นี้ถ้าสมมติว่าภาคงานส่งเสริมนี่อย่างสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนี่อยากจะใช้สถานที่ตรงนี้เนี่ย ทำเป็น ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นจุดเรียนรู้ สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาสอบถามเรียนรู้นี่ท่านกำนัน เป็นยังไงคิดยังไง
ยินดีเลยครับ
ยินดีใช่ไหมครับอ๋อ
ยินดีเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นศูนย์สปกอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นสปกสปกเครือข่าย โอ้ยก็ถือว่าเป็น ทีมงานเครือข่ายเดียวกันสำนักงานเกษตรจังหวัดในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอ
ขอเชิญชวน ผู้พี่น้องเรานะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ว่าอยากจะให้ช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกอินทผลัมด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็อาจจะกลัวโรคนะครับเราก็สามารถขายออนไลน์ได้นะครับ ก็คือสั่งเข้ามาได้หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ศูนย์ หก สาม หก อันนี้ก็จะขึ้นไลน์ก็จะติดต่อง่ายแล้วก็ ส่ง รูปหรือว่าที่อยู่มาตามช่องทางไลน์ก็ได้นะครับมันจะเป็นการสื่อสารที่ง่ายนะครับครับยินดีนะครับให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะปลูก
ครับ
หรือว่าผู้ที่เริ่มคิดว่าจะทำสวนนะครับ ก็สามารถมาศึกษามาดู มาดูช่องทางหรือว่ามาศึกษาดูก่อนนะครับว่าความยากความง่ายสายพันธุ์ไหนที่เหมาะที่ไม่เหมาะกับบ้านเรานะครับ
เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วค่อยไปตัดสินใจ
ครับหรือว่าคนส่วนใหญ่ชอบพันธุ์ไหน
ครับ
ก็สามารถเข้ามาดูนะดูงานได้หรือว่ามาสอบถามก่อนได้นะครับก่อนที่จะ ปลูกหรือว่า อยากศึกษาให้มันลึกซึ้งนะครับหรือว่าวิธีการทำเราปลูกต้นตัวเมียกี่ต้นใช้ต้นตัวผู้กี่ต้นใช้เกสรเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มาสอบถามได้นะครับ
ครับ ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับฝากพี่น้องทั่วไปด้วย ถ้าเข้าไปในเบอร์ที่อยู่ติดต่อท่านกำนันหรือท่านอาจจะติดต่อผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสกลนคร หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนครก็ยินดีนะครับยินดีที่จะอำนวยความสะดวกพามาชมถึงที่แล้วก็อาจจะมีคำแนะนำอะไรต่างๆก็มีเบอร์ติดต่อก็จะช่วยติดต่อประสานงานให้นะครับทุกท่าน รับรองว่าสะดวกไม่ต้องไปไกลถนนลาดยางตลอดเส้นทางสะดวกนะครับก็ ฝากพี่น้องด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ในระยะนี้อีกสามสามเดือนข้างหน้านี่อินทผลัมยังมีสุกอยู่แล้วก็ พร้อมที่ให้บริการพี่น้องสนใจอยากบริโภคก็ add ไลน์เข้ามาสั่งจองเข้ามาโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาหรือจะมาซื้อที่สวนชิมที่ต้น
ครับ
เชิญเลยนะครับพี่น้องครับเชิญเลยครับครับผม